สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ลาวยกย่องโตโน่ผู้สร้างประวัติศาสตร์ ลาวยกย่องโตโน่ผู้สร้างประวัติศาสตร์ ว่ายน้ำข้ามโขง จากกรณีโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ว่ายข้ามแม่น้ำโขงในโครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ ระยะทางกว่า สิบห้า กิโลเมตร เพื่อหารายได้ช่วยโรงพยาบาลนครพนม และโรงพยาบาลแขวงคำม่วน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกห้า มีเรื่องให้โจทย์ขานกันอีกมาก ทั้งบวกและลบในฝั่งไทย สำหรับฝั่งสปป.ลาว กระแสตอบรับกิจกรรม หนึ่งคนลอย ว่าย หลายคนให้ ไปในทางบวกอย่างเดียว ทางการลาวยกย่องโตโน่เป็นบุคคลแรกในประวัติศาสตร์ที่ลอยน้ำข้ามโขง เพื่อหาทุนช่วยเหลือแก่โรงพยาบาลทั้งสองประเทศ ตอนเที่ยง ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกห้า โตโน่ว่ายน้ำมาถึงวัดพระธาตุศรีโคตบอง เมืองท่าแขก แขวงคำม่วน โดยมีชาวลาวมารอต้อนรับอย่างล้นหลาม พร้อมเสียงตะโกนเรียกชื่อ โตโน่ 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 ดังก้องลำน้ำโขง ต่อมาโตโน่ได้เปิดใจบนเวทีรับรองของทางการแขวงคำม่วน ตอนหนึ่งว่า ขณะว่ายน้ำใกล้ถึงฝั่งลาว แว่นตาถูกไอร้อน ทำให้มองไม่เห็นคนบนฝั่ง แต่ได้ยินเสียงดังมาก พอขึ้นบนฝั่งก็แทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่า จะมีพี่น้องชาวลาวมารอให้กำลังใจมากมายขนาดนี้ ทันทีที่ขึ้นมาจากน้ำโขง โตโน่ได้รับการโอบกอดจากคนลาว พร้อมคำพูด ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ ซึ่งได้มีชาวลาวชื่อ สิงห์ สิงทวงศ์ ถ่ายภาพไว้ และมีคนนำไปโพสต์ในเฟซบุ๊กด้วยสเตตัส อ้อมกอดแรกจากคนลาว ภายหลังทราบว่าผู้ชายที่กอดโตโน่คือ ท่านพันธจิต อินทิราช นักธุรกิจลาว และท่านแก้วอุดม ลอดธรรมวงศ์ ผอ.โรงหมอแขวงคำม่วน ก่อนที่โตโน่จะว่ายน้ำข้ามกลับมาฝั่งนครพนม ทางการแขวงคำม่วนได้จัดงานต้อนรับโตโน่ และคณะอย่างเป็นทางการที่โรงแรม ริเวอเรีย เทศบาลเมืองท่าแขก แขวงคำม่วน โดยท่านแก้วอุดม บุตรสิงขร รองเจ้าแขวงคำม่วน ได้เป็นตัวแทนคนลาว กล่าวต้อนรับ และมอบใบย่องยอ ใบประกาศเกียรติคุณ แก่โตโน่ ท่านแก้วอุดมกล่าวว่า โตโน่ได้เป็นบุคคลสำคัญ ที่มีความมานะ มีจิตเมตตาสร้างแรงบันดาลใจให้แก่สังคม และเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ ในการสร้างกิจกรรมว่ายน้ำข้ามโขง ภาษาลาวเขียนว่า ลอยน้ำข้ามโขง ระหว่างฝั่งอำเภอเมืองนครพนม และเมืองท่าแขก แขวงคำม่วน ส่วนภาคเอกชนผู้เข้าร่วมกิจกรรมของโตโน่ ประกอบด้วย ลุงอรุณขนส่งด่วน เลเน็กซองมีเดีย และโรงแรมริเวอเรียท่าแขก โดยการประสานงานของท่านพันธจิต อินทิราช ขณะเดียวกันทางฝั่งลาวได้เปิดรับการบริจาคเช่นกัน และยอดเงินบริจาคทางฝั่งสปป.ลาวเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม หกห้า จำนวน สี่ร้อยสิบห้า ล้านกีบ เฉพาะยอดบริจาคผ่านรุ่งอรุณขนส่งด่วน หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านกีบ ช่วงวันที่ เจ็ด กันยายน สองห้าหกห้า โตโน่ได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนแขวงคำม่วน โดยเข้าไปพบท่านแก้วอุดม ลอดธรรมวงศ์ ผอ.โรงหมอแขวงคำม่วน เพื่อรับทราบถึงความต้องการของคณะแพทย์ชาวลาว วันนั้นท่านแก้วอุดม แพทย์และพยาบาล ได้ให้การต้อนรับโตโน่ พร้อมพาเข้าชมโรงหมอขนาดกลาง ที่มีผู้ป่วย หนึ่งร้อยห้าสิบ คนต่อวัน และในจำนวนนี้มีผู้ป่วยนอก แปดถึงสิบ คน ผอ.โรงหมอแขวงคำม่วนบอกว่า อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ขาดแคลนมีหลายอย่าง สิ่งที่ต้องการอย่างเร่งด่วนคือ ใช้เครื่องช่วยหายใจ เพราะเครื่องช่วยหายใจที่มีอยู่เป็นแบบบีบ โดยทางโรงหมอจะนำเงินที่ได้รับบริจาคมาจัดซื้อเครื่องช่วยหายใจอัตโนมัติที่ทันสมัยขึ้น และจะช่วยผ่อนแรงบุคลากรทางการแพทย์ ระหว่างที่โตโน่อยู่บนฝั่งลาว เมื่อ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ ได้แวะไปเยี่ยมโรงหมอแขวงคำม่วน และได้รับการต้อนรับจากแพทย์และพยาบาลอย่างอบอุ่น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ